สวัสดีค่ะมสามสำหรับนักเรียนที่เรียนไม่ทันนะคะ วันนี้คุณครูขึ้นบทใหม่นะคะ เรื่องเอ่อการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีที่สูงกว่าสองนะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังก่อน การแยก อ่ะขอเป็นสีดำแล้วกัน การแยก ตัวประกอบ ของพหุนาม ดีกรีสูง กว่าสองนะคะ คำว่าดีกรีสูงกว่าสองก็คือเลขชี้กำลังที่มากที่สุดในพหุนามนะคะ ที่มีค่าตั้งแต่สาม สี่ ห้าขึ้นไปนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับพหุนามดีกรีสามก่อนนะคะ มันจะมีสูตรที่เราจะต้องได้เจอแล้วก็ท่องก็คือสูตรผลบวกกำลังสามนะคะอ่ะสูตร ผล บวก กำลังสามนะคะ ผลบวกของกำลังสาม นะคะ สูตรมันก็จะบอกว่าสมมุตินะคะ สมมุติว่านักเรียนมี มีตัวเลขนะตัวแปรให้เป็นตัวเลข a อ่ะเป็นตัว a มีตัว a ยกกำลังสามบวกกับตัว b ยกกำลังสามสูตรเนี้ยเวลาแยกตัวประกอบ เวลาแยกหมายความว่าเราเขียนใหม่ในรูปการคูณ ตอนนี้มันบวกกันอยู่ใช่ไหมคะ เราจะมาเขียน a b ใหม่ให้อยู่ในรูปการคูณกันของสองวงเล็บสามวงเล็บก็แล้วแต่นะคะ มันจะเขียนสูตรได้ว่าแยกเป็นตัว a บวกกับตัว b นะคะ a กำลังหนึ่ง b กำลังหนึ่งคูณกับ a ยกกำลังสอง ลบ a คูณ b แล้วก็บวกกับ b ยกกำลังสองนักเรียนสังเกตนะคะ เดิมเนี่ย เดิมเนี่ยตัว a เนี่ยมียกกำลังสามใช่ไหม b ก็ยกกำลังสามเหมือนกัน ทีนี้พอแยกแล้วเลขชี้กำลังมันจะลดลงเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งกับสองเวลามาคูณกันเสร็จปุ๊บมันก็จะกลายเป็นอะไรเหมือนเดิมคะ เป็นสาม b ก็เหมือนกันเป็นหนึ่งกับสองคูณกันเสร็จก็จะกลายเป็นสามเหมือนเดิมนะคะ เราจะเขียนใหม่ให้อยู่ในรูปของการคูณ เราเรียกว่าเป็นการแยกตัวประกอบ อันนี้คือสูตรนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆจำให้ได้นะคะ ทีนี้วิธีจำนะคะ วิธีจำเพื่อเราจะท่องให้ติดปาก เราอาจจะใช้คำนี้ลูก ตัว A นี้อยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ เราจะแทนว่าตัวหน้า ตัวหน้าหรือนอหนูก็ได้ค่ะ ตัวหน้า ตัวหน้ายกกำลังสาม บวกกับตัวหลัง ตัวหลังยกกำลังสามนะคะ ถ้ามีตัวหน้ากับตัวหลังบวกกันอยู่อย่างนี้ เราก็จะเขียนได้ว่า ตัวหน้าบวกตัวหลัง คูณกับตัวหน้า ยกกำลังสอง ลบตัวหน้า คูณตัวหลัง หรือเวลาเราพูดเราก็จะพูดว่าหน้าหลังนะคะ บวกกับตัวหลัง ยกกำลังสองนะคะ ก็จะได้อย่างนี้ เนาะเราเราเราติดต่างว่าตัว A เนี่ยมันอยู่ก่อนให้เรียกว่ามันเป็นตัวหน้าตัว B มาทีหลังเรียกว่าตัวหลังนะคะ เราก็จะได้สูตรอย่างนี้เวลาเราท่องเราก็จะได้ว่าหน้ากำลังสามบวกหลังยกกำลังสามเท่ากับหน้าบวกหลังคูณกับเขียนวงเล็บติดกันนี่คือคูณนะคะ คูณกับหน้ากำลังสองลบหน้าหลังบวกหลังยกกำลังสอง หรือบางทีเขียนสูตรให้แบบเออให้จำไม่ง่ายหน่อยนะคะ เราจะแทนว่าตัวหน้าเนี่ยแทนด้วยนอหนู เป็นนอหนูนี่แหละกำลังสามหมายถึงหน้าเวลาอ่านก็หมายถึงหน้าลอลิงเป็นตัวหลังอ่าหน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามเท่ากับหน้าบวกหลังมันก็จะลดอ่าการเขียนลงมานะคะ แล้วก็จะจำได้ง่าย เป็นหน้ากำลังสองลบหน้าคูณหลัง หน้าหลังก็คือหน้าคูณหลัง บวกกับหลังยกกำลังสองเราก็จะได้อย่างนี้นะคะ เวลาท่องนะคะ นักเรียนท่องท่องสีเขียวๆเนี่ยที่คุณครูตีกรอบไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ ท่องในนี้ได้เลยปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวครูจะให้ท่องนะคะ เดี๋ยวจะให้ท่องด้วยเนาะเวลาท่องสูตรเนี่ยมันก็จะสะดวกในการเราที่เราจะนำไปใช้นะคะ เราก็จะไม่ต้องมาเสียเวลาที่จะมานั่งแยก ถ้าเราได้สูตรปุ๊บเราก็แยกตัวประกอบได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างนะคะ ดูตัวอย่าง ตัวอย่างนะคะ วันนี้จะมีตัวอย่างอยู่สี่ข้อนะคะ ที่เพื่อนๆเรียนไปตอนเช้า